บ้านสวยหลังใหญ่ฟีเจอร์เพียบสวยเหมือนอยู่ในฝันเลย วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทัวร์โครงการหมู่บ้านที่ไม่เหมือนใครในขอนแก่นอย่างเลอนีโอไพร์มเลควิวโดยเขามีให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดตัวบ้านแบ่งโซนไว้ให้เราอย่างดีตกแต่งสวยงาม มีความแตกต่างและลูกเล่นที่ไม่เหมือนใคร ห้องครัวมีความโปร่งโล่งสบาย แถมมีการดีไซน์ชั้นลอยไว้ให้เราซักล้างอีกด้วย ห้องนอนแบ่งออกมาได้อย่างลงตัว ดูแล้วน่าอยู่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องเล็กหรือห้อง master เราจะเห็นได้เลยว่าเขาตั้งใจออกแบบสุดๆ สไตล์แต่ละหลังมีความแตกต่างกัน มีกิมมิคในตัวเอง เรียกว่าจัดมาให้ครบมาก อีกทั้งเขายังมีระบบ Eco Air Flow ช่วยทำให้บ้านเราเย็นมากยิ่งขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สวยดูดีมีออร่า โครงการนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น ให้เราได้เข้าใจความหมายของคำว่าบ้านอย่างแท้จริง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือคลับเฮาส์ส่วนกลางที่ออกแบบมาเหมือนเราอยู่ในคาเฟ่ เข้าไปด้านในบอกเลยว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวย มานั่งชิลๆที่สโมสร หรือใครร้อนๆก็สามารถออกไปเล่นน้ำกันได้เลยสระว่ายน้ำที่นี่เขาใหญ่มาก ถือว่าบรรยากาศดีๆ feel ดีเกิน และด้านบนเขามีฟิตเนสให้เล่นอีกด้วย ครบครันสุดๆ ดูครบแล้วอยากอยู่โครงการแบบนี้มากๆเลย โดยแอดบอกเลยว่าโครงการนี้ทำเลดีเดินทางสะดวกอยู่ใจกลางเมืองเลย แถมในวันที่ 27-30 มีนาคมนี้ จะมีงานเปิดตัวสโมสรด้วยนะ ซึ่งเขาได้ไป collab กับร้านกาแฟชื่อดังอย่างร้านชูใจนั่นเอง เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถมาจอยกันได้เลยจ้า